บางคนกลัวการไปหาหมอ กลัวการคีโม กลัวการผ่าตัด จึงไม่ยอมไปหาหมอ และไม่เข้าสู่กระบวนการการรักษา บางทีอะค่ะ เจอระยะแรกก้อนแค่นิดเดียว แค่เซนเดียว แต่ปล่อยทิ้งไว้นานๆค่ะ จากก้อนแค่หนึ่งเซนนะคะ เป็น สี่ถึงห้า เซนได้ จนสุดท้ายค่ะ มันไปเบียดอวัยวะต่างๆ จนร่างกายปวดและทนไม่ไหว ผลสุดท้ายก็ต้องไปหาหมอเพื่อทำการรักษาอยู่ดีค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอะตรวจพบในระยะแรกๆ การก็อยากจะให้เข้าสู่กระบวนการการรักษา เพื่อที่ว่าการรักษาในช่วงแรกเนี่ยมันจะง่ายต่อการรักษา แต่ถ้าเราอะปล่อยทิ้งไว้ทิ้งไว้ จนมันลุกลามหรือว่าไปเบียดอวัยวะอื่นๆ การรักษามันอาจจะยุ่งยาก บางทีอะค่ะ แผลผ่าตัดอาจจะนิดเดียว แต่ว่าเราปล่อยทิ้งไว้อาจจะเป็นแผลใหญ่โตขึ้นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเราพบความผิดปกติในร่างกายของเราตรงไหน อย่ากลัวไปหาหมอ อย่ากังวลค่ะว่ามันจะน่ากลัวไหม จะต้องผ่าตัดไหม คีโมผมจะต้องร่วงไหม จะต้องแบบร่างกายแบบจะลุกไหวไหม ยังไงไหม จะต้องตายไหม ไม่ต้องกังวลค่ะ ขอให้เข้าสู่กระบวนการการรักษาก่อน สมัยเนี้ยคุณหมอเก่งและการรักษาเนี่ยค่ะ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ ยาต่างๆค่ะดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ประกอบกับการที่เราอะค่ะ ดูแลร่างกายของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน การออกกำลังกาย และที่สำคัญค่ะ สภาพจิตใจของตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราอะทำจิตใจให้เข้มแข็ง ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดไปก่อนค่ะว่าไอ้อนาคตมันจะเป็นอะไรยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้น อยู่กับปัจจุบัน ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ณ ปัจจุบันนี้ เพราะว่าการรักษาค่ะ เป็นหน้าที่ของคุณหมอ การดูแลตัวเองค่ะ เป็นหน้าที่ของเรา การจึงอยากจะให้นะคะ เข้าสู่กระบวนการการรักษาก่อน แล้วเราค่อยว่ากัน ถ้ามันไปสุดทางแล้ว มันรักษาไม่ได้ เราค่อยไปหาแพทย์ทางเลือก แต่ในระหว่างทางนะคะ เรารักษากับคุณหมอ และเราดูแลตัวเองค่ะ ควบคู่กันไปด้วยนะคะ มันจะทำให้การรักษาค่ะ ได้ดีและก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกานต์เซซามินค่ะ